เปิงมางพาเพลิน สถานโลกบันเทิงใจ
ต้องอัปเดตข่าวนี้ครับเฟรมครับนี่แหละครับเด้ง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 
โอ้
นี่พี่อายมากเลยบอกตรงต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆเลยนะครับ TikTok ครับมอบรางวัลให้กับพี่เลี้ยงของหมูเด้งครับเรื่องภาวะขาดน้ำมันเป็นยังไงมันอันตรายขนาดไหน
ครับ ครับพี่เชน
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมเฟรมชวินนะครับและพี่เชนทวัฒน์สันนะฮะเจอพวกเราครับในรายการ
360 องศานิวโชว์โชว์อย่างไรให้ฮอตครับโชว์อย่างไรให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการ
360 องศานิวโชว์ และแน่นอนนะครับทุกโชว์ที่มาในรายการของเรานะฮะก็จะได้รับใบเกียรติคุณจากทางรายการของเราไปแบบนี้เลยครับ
ดีเลยครับโอ้โหกรอบเงินนะครับสำหรับสุดปังและกรอบทองสำหรับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับผม เป็นความภาคภูมิใจทุกโชว์ที่จะมาแต่แฟนครับวันนี้ครับดูข้างหลังครับ
ใช่ครับพี่เชน โอ้โห
แน่นเลยครับ
อลังการมาก
เครื่องดนตรีไทยเครื่องดนตรีสากล
ฮะ เฮ้ย
อยากรู้มากๆว่า2อย่างนี้จะเข้ามารวมกันได้ยังไง
ใช่แล้วพี่
ต้องบอกเลยว่าโชว์ของเราในวันนี้นะครับเป็นดีกรีแชมป์แต่ไม่ได้แชมป์ธรรมดาเป็นแชมป์ถึง7สมัย
โอ้โหแชมป์7 สมัย
ใช่
งั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่าโชว์ในวันนี้เวทีของเราต้องลุกเป็นไฟแน่นอน
ลุกเป็นไฟแน่นอนวันนี้ศัตรูต้องลุกเป็นไฟแต่ก่อนอื่นครับเราไปทักทายผู้ตัดสินก่อนดีกว่านะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัยจันก๊อฟสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ โอ้โห เห็นเครื่องดนตรีเต็มห้องส่งขนาดนี้ วันนี้เปิงมางมาทั้งวง และมีการเล่นดนตรีสด ผมคาดหวังความสนุกสนานความสดชื่นจากโชว์นี้ อยากเห็นแล้วครับ
โอ้โห
อยากเห็นแล้วผมเองก็อยากเห็นแต่เดี๋ยวเราไป
ใช่ไม่ใช่แค่อาจารย์นะ
พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรายการของเราในวันนี้ก่อนนะครับในช่วง
ครับผม
News Update ครับวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง TikTok ครับมอบรางวัลพี่เลี้ยงหมูเด้ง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 
โอ้กำลังเป็นไวรัลเลยนะ
ใช่ครับ
ดูทุกคืนเลย
แล้วก็เปิดความน่ารักของน้องแมงปอนะครับเสือไร้เมฆที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
ครับผมส่วนเรื่องของรักสุขภาพวันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องของภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุพี่เชน
ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายถึงชีวิตเลยนะ
ต้องบอกเลยว่ายังไงก็ต้องติดตามไม่ว่าจะเป็น News Update ไม่ว่าจะเป็นรักสุขภาพ360องศาแต่ตอนนี้ครับโชว์ของเราพร้อมแล้วอาจารย์ก๊อฟพร้อมแล้วท่านผู้ชมน่าจะพร้อมอยู่แล้วนะครับไปพบกับโชว์ที่ชื่อว่า
ใช่ครับ
ศึกเปิงมางไทยสากลในช่วง360องศาซ่าแซ่บโชว์
ศึกเปิงมางไทยสากล ซ่าแซบโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
โอ้โห
โอ้โห เดือดเดือด
ลุกเป็นไฟตามที่พูดไว้เลยนะครับ ทางรายการ 360 องศานิวโชว์นะครับ ขอต้อนรับครับคุณออสครับ คุณเกลอคุณเมี่ยงนะครับ น้องภูน้องเกียร์น้องแฮมน้องปานน้องนโม น้องกาย จากหมู่บ้านสองคอจังหวัดฉะเชิงเทรา
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหเดือดจริงๆเลยจะบอกให้ครึ่งแรกนี่มันนะครึ่งที่สองเหมือนเชียร์มวยอ่ะ
เดือดมากเลยอ่ะ ใช่ครับ สุดยอด
โอ้โห
ผมนึกว่าแบบเมื่อกี้ดูมวยไทยอยู่ไอ้จ้าไอ้จ้า
เจ้าก็ โชว์มันขนาดนี้ครับพี่เชน
ครับ
ก็ต้องมาฟังคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ขอคำคมวรรคทองสำหรับโชว์นี้หน่อยครับ
โอ้โห สนุกสนานอย่างที่คาดไว้เลยนะครับ ขอให้คำคมวักทองว่า เปิงมางพาเพลิน สถานโลกบันเทิงใจ
เออ
บันเทิงใจแน่นอนมันแน่นอน
ถูกต้องครับผม
นั่นก็คือคำคมวักทองแต่ช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะกลับมากันข้อมูลกันว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตในช่วง360องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์นะครับและนี่คือช่วงทอล์กโชว์แล้วตอนนี้เราอยู่กับผู้ควบคุมและฝึกซ้อมการแสดงครับคุณประเวศเพชรรัตน์หรือคุณออสนะครับแล้วก็น้องเกียร์น้องปานน้องกายน้องแฮมสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวั
สวัสดีครับ
โอ้โหโหผมยังเดือดไม่หายครูอ๊อดยังหอบอยู่เลยเนี่ย
สดีค
<laughs> มันมากมวยไทยเมื่อกี้
ใช่ฮะต้องบอกว่ามันเป็นโชว์ที่ผสมผสานกันแบบว่าดุดันจริงๆ
เรามา ใช่ครับ
นะครับผมมาพูดถึงโชว์นี้กันนิดนึงสำหรับจุดเด่นของการแสดงในโชว์เมื่อกี้นี้ครับมันคืออะไรฮะ
มัน ผสมผสานดนตรีไทยดนตรีสากลแล้วก็กลองยาวแล้วก็เปิงมางของเรา
ครับ
ที่ให้รวมมันเป็นหนึ่งโชว์ครับ
คือพอบอกว่ามาผสมผสานแบบนี้นะครับมันต้องถามเลยว่าการที่เอาดนตรีสากลแล้วก็ดนตรีไทยเนี่ยมาผสมผสานกันความยากง่ายของการผสมผสานแบบเนี้ยมันคือยังไงครับ
ก็มีความยากอยู่ครับเพราะว่าต้องนำดนตรีไทยกับดนตรีสากลมาผสมผสานกันก็ใช้เวลาฝึกซ้อมเป็นเวลานานอยู่ครับ
เนอะมันน่าจะต้องเตรียมไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีชนิดนี้เข้ากับตรงนี้ไหมน่าจะนานนี่นานประมาณนานขนาดไหนครับนานมากไหม
ก็ใช้เวลาฝึกซ้อมหลายอาทิตย์อยู่ครับ
อ๋อ
แสดงว่าเขามีพื้นฐานกันอยู่แล้วพี่เชน
ครับผม
นะฮะอยากรู้ครับว่าสำหรับโชว์นี้เนี่ยมีช่องทางในการส่งเสริมผลงานของตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็มีทาง YouTube ครับผมแล้วก็ทางเพจออสรูปพรมครับ แล้วก็เป็น นะ ไอคอนสุขสยามครับผม
ก็ หลาย ๆ ช่องทางก็ยังไงก็อยากให้ไปติดตามกันเพราะผมเชื่อว่านอกจากดนตรีไทยแล้วยังมีดนตรีสากลผสมผสานไปด้วยเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนน่ะมาช่วยสนับสนุนกันเราไปพูดคุยกับน้องแฮมแล้วก็น้องเกียร์บ้างดีกว่า รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีใจฮะยินดีมากที่ได้มาออกรายการนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางบ้านนะครับที่สนใจทางด้านดนตรี ก็มาร่วมมาดูมาชมพวกเราได้ครับผม
ครับ มาสนับสนุน
ครับผมครับ
ยังไงครับ
ก็ดีใจครับที่ได้มาออกรายการฮะอยากให้น้องๆรุ่นใหม่ๆได้มาอนุรักษ์ดนตรีไทยไว้ครับอยากให้น้องๆมาเล่นกันเยอะๆครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็มาเรื่องร่วมเขาเรียกว่าสืบสานดนตรีไทยด้วยนะครับมาถึงคำถามที่ต้องถามเลยครับครูครับอนาคตครูมีความคิดว่าจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านนี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วผมมีคณะปี่พาทย์มอญชื่อออสลูกพระพรหมอยู่ที่บ้านด้วยครับที่หมู่บ้านสองคลองของผมและที่เนี้ยผมก็มีลูกศิษย์แล้วก็มีน้องๆที่มาร่วมทำทีม ผมอยากจะเอาเปิงมาของผมเนี่ยที่ผมได้แชมป์ มา7 สมัยเนี่ยต่อยอดครับผมอยากจะให้เปิงมาของผมอะได้ไปต่างประเทศให้โชว์ให้ฝรั่งดูว่า เมืองไทยเรามีดีเหมือนกันครับพี่
โอ้โห ต้องร่วมเป็นกำลังใจให้เลยขอให้วันหนึ่งเป็นได้ดังหวังครับ
นะฮะขอบคุณครูออสและก็น้องๆมากนะครับผมตอนนี้ก็เป็นการกลั่นข้อมูลเรียบร้อยแล้วพี่เชน
ครับผม
นะฮะตอนนี้ต้องให้อาจารย์ก๊อฟนะครับมาช่วยขยายคำคมวรรคทองนะครับที่ว่าเปิงมางพาเพลินสถานโลกบันเทิงใจนะฮะอาจารย์ครับช่วยวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินด้วยครับ
คำคมวรรคทองที่ให้ออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าปกติเราเห็น กลองวงที่เราเรียกว่าเปิงมางเนี่ยอยู่ในวงดนตรีปี่พาทย์และเป็นเครื่องดนตรีของมอญนะครับการที่ใช้เปิงมางเข้ามาเป็นแกนสำคัญในการแสดงนั้นทำให้เรารู้สึกสนุกสนานกับเสียงกลองที่ทั้งโลกนั้นปกติแล้วเวลาการโชว์เครื่องดนตรีเนี่ยมักจะโชว์เครื่องสายหรือก็คือกลอง และการแสดงกลองที่เอาเปิงมางเป็นตัวตั้งผสมผสานกับเครื่องดนตรีไทยก็คือระนาดเครื่องดนตรีไทยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นชิงฉาบตลอดจนกลองตะโพนและเครื่องดนตรีสากลเข้ามานั้นสะท้อนให้เห็นว่าเป็นการแสดงที่ดนตรีไทยสามารถผสมผสานกับแนวดนตรีสากล และมีการละเล่นที่ทำให้เกิดความโดดเด่นหรือใส่ความเป็น entertainment เข้าไป เราจะเห็นนะครับว่าการแสดงกลองและมีการใส่ความสนุกสนานใส่ entertainment เข้าไปนั้นทำให้การแสดงนี้ถูกโชว์และมีผู้ชมนั้นได้เข้ามาชมมากมายในหลายประเทศเช่นการแสดงโชว์กลองของเกาหลีที่มีท่าทางผสมผสานและสามารถสร้างรายได้สร้างความประทับใจและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี การแสดงเปิงมางในชุดนี้นั้นได้ใส่ความสามารถของนักแสดง ใส่เสียงโดดเด่นของเครื่องดนตรีไทยและยังสามารถใช้แนวคิดใหม่ๆผสมผสานการแสดงให้ตื่นตาตื่นใจและผสมผสานกับเครื่องเสียงดนตรีสากลได้อย่างดีและเล่นเพลงสากลผสมผสานกับเพลงไทยถือว่าเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมและน่าสนใจและทำให้ดนตรีไทยนั้นมีเสน่ห์เข้าถึงคนได้ทุกกลุ่มทุกวัยโดยปกติแล้วเมื่อชาวต่างชาติหรือคนไทยหรือประเทศต่างๆเข้ามาเยี่ยมชมประเทศไทยหรือเห็นการแสดงต่างๆในโลกโซเชียล ดนตรีคือหน้าต่างของดวงใจหน้าต่างของการเข้าไปสู่วัฒนธรรมต่างๆซึ่งดนตรีนั้นเป็นที่ยอมรับว่าสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เข้าถึงคนได้ทุกคน ดังนั้นโชว์ชุดนี้ครับทั้งความสามารถของนักดนตรีทั้งเครื่องเสียงที่เล่นออกมาได้อย่างโดดเด่นและแนวคิดใหม่ๆผสมผสานให้โชว์ชุดนี้ผสมผสานระหว่าง music เพลงไทยแบบดั้งเดิมผสมผสาน music ในเชิงสากลและ entertainment เข้าไปถือว่าเป็นการแสดงที่ดีเพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เฮ้ย
ขอเชิญน้องๆทุกคนนะครับมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันเลย
เชิญเลยครับ
ต้องบอกเลยว่ามันและเดือดมากๆแต่เราก็ต้องลุ้นกันว่าอาจารย์ก๊อฟจะให้อะไรนะครับสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตอันนี้ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นแทนนะ
จริงครับพี่เชน
จะได้อะไรครับจะได้อะไร
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
สุดยอดอาจารย์ก๊อฟขอบคุณครับโอ้โห
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ โอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เชนเป็นตัวแทนในการมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับทางทีมด้วยครับ
ดีใจด้วยมากๆครับต้องบอกว่าเดือดมากๆสุดยอดมากๆครับ
มันไม่หายจริง
ใช่ครับช่วงหน้ามีอะไรบ้างครับเฟรมครับ
ช่วงหน้าแน่นอนครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับถึง News Update นะฮะแล้วก็เรื่องของ360องศารักสุขภาพด้วยครับ
ใช่ครับช่วงนี้เราจะปิดท้ายไปด้วยนะครับศึกเปิงมางไทยสากลจากหมู่บ้านสองคลองจังหวัดฉะเชิงเทราได้ไปเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และนี่คือช่วง News Update ครับต้องบอกเลยว่าต้องอัปเดตข่าวนี้ครับเฟรมครับนี่เลยครับเด้ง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 
โอ้
นี่พี่อายมากเลยบอกตรงต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆเลยนะครับ TikTok ครับมอบรางวัลให้กับพี่เลี้ยงของหมูเด้งครับ TikTok มอบรางวัลให้พี่เลี้ยงหมูเด้งในสาขา Video of the Year ครับด้านผอ.สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับรับจบช่วยล้างบ่อฮิปโปแทนพี่เลี้ยงที่ไปรับรางวัลนะครับนายอรรถพลหนุนดีครับหรือคุณเบนซ์นะครับพนักงานบำรุงและจัดการสวนสัตว์ประจำสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีครับเป็นพี่เลี้ยงของหมูเด้งหรือฮิปโปแคระที่ได้รับความสนใจอย่างมากนะครับบนโซเชียลได้รับรางวัล TikTok Award สาขา Video of the Year หลังจากถ่ายคลิปของหมูเด้งในอิริยาบถต่างๆนะครับกลายเป็นไวรัลในสื่อออนไลน์จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับซึ่งคุณเบนซ์กล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นมากนะครับปกติอยู่ในบ่อฮิปโปวันนี้อยู่สูงขึ้นมาหน่อยครับต้องขอบคุณ TikTok ที่เลือกมาเป็นวิดีโอครับที่เข้าชิงชนะเลิศและขอบคุณคะแนนโหวตจนได้รับรางวัลนี้พร้อมกับเปิดคลิป AI ที่หมูเด้งกล่าวขอบคุณที่ร่วมโหวตจนได้รับรางวัลนี้ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เด้ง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 ของหมูเด้งก็ดังแล้วหมูเด้งก็น่ารักมากๆ
ดูทุกคืนพี่เชน
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของหมูเด้งไปแล้วข้ามฟากมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่กันด้วยครับไนท์ซาฟารี
ครับผม
เขาได้มีการเผยนะครับว่าน้องแมงปอเนี่ยฮะตัวนี้เลยเขาคือเสือลายเมฆนะฮะจริงๆแล้วน้องจะมีลักษณะหุ่นที่ดูอ้วนปุ๊กเลยซึ่งตอนนี้ชาวเน็ตหลายๆคนก็แห่มาชื่นชมกันนะครับถึงความสวยงามแล้วก็ถามว่าเฮ้ยน้องเนี่ยเดินไหวไหมเนี่ยมันดูอ้วนปุ๊กเลยอ่ะ
น่ารัก
นะครับผมทางแฟนเพจเชียงใหม่นะซาฟารีนะครับผมก็ได้มีการเผยภาพความน่ารักของน้องในมุมต่างๆให้ได้เห็นกันนะครับโดยระบุว่าหนูเนี่ยคือเฉือเฉยๆนะฮะซึ่งเรียกหนูว่าแมงปอนะดูตาดิอ้อนมากเลยนะครับผมสำหรับเสือลายเมฆนะครับก็จะมีรูปร่างที่เตี้ยป้อมนะครับแล้วก็มีลำตัวที่มีสีน้ำตาลแกมเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีลายเป็นวงใหญ่คล้ายก้อนเมฆทั่วตัวเลยซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ตระกูลแมวป่าขนาดใหญ่นะครับที่เป็นหนึ่งในสัตว์ป่าหายากนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วด้วยครับพี่เชน
น่ารักมากๆเลยนะครับก็อยากให้ไปกันเยอะไม่ว่าจะเป็นที่
สวนสัตว์เชียงใหม่
เขาเขียวแล้วก็เชียงใหม่ด้วยนั่นก็คือเรื่องของ News Update ในวันนี้และต่อไปครับในช่วงของรักสุขภาพ360องศาเนี่ยเราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุอันตรายถึงชีวิตเป็นยังไงไปคุยกันในช่วงรักสุขภาพ360องศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ช่วงรักสุขภาพ
360 องศา
360 องศา เราจะมาคุยกันเลยนะครับ เรื่องภาวะขาดน้ำมันเป็นยังไงมันอันตรายขนาดไหน
ครับพี่เชน คือต้องบอกเลยครับว่าไอ้คำว่าน้ำท่วมปอดเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะพูดกันว่าปอดบวมน้ำนะฮะซึ่งไอ้สิ่งนี้มันก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยมีของเหลวในถุงลมปอดมากผิดปกตินะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งจะต้องบอกเลยนะครับว่าปอดของเราเนี่ยไม่ควรที่จะมีของเหลวมากเกินไปเพราะว่าจะเป็นการไปขัดขวางการทำงานนะครับในการฟอกอากาศของปอดเนี่ยทำให้มันลดลง
ครับ
แล้วก็จะส่งผลต่อระดับออกซิเจนในเลือดที่มันจะลดลงตามไปด้วยครับ
ใช่เลยครับซึ่งภาวะที่มีน้ำอาจจะอยู่ในเนื้อปอดหรืออาจจะอยู่ในช่องเยื่อหุ้มที่มีลักษณะเป็นเยื่อบางๆผลที่ตามมานะครับก็คือร่างกายของเราเนี่ยจะรวนไปหมดเลยครับทั้งระบบเพราะปอดเสียสมดุลในการฟอกออกซิเจน
ครับ
และรุนแรงที่สุดเนี่ยคืออันตรายมากๆอาจจะเสียชีวิตได้เลยฮะ
โอ้โหซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมน้ำท่วมปอดเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับคือน้ำท่วมปอดแบบเรื้อรังแล้วก็แบบเฉียบพลันนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นน้ำท่วมปอดแบบเรื้อรังเนี่ยจะหมายถึงบางคนที่ป่วยด้วยโรคที่มีผลเกี่ยวกับการทำงานของปอดนะครับเช่นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจนะครับซึ่งอาการเนี่ยก็จะมีทั้งแต่หายใจไม่อิ่มนะครับหรือว่ามีเสียงหวีดเวลาหายใจหรือว่าตื่นกลางดึกเพราะว่าหายใจไม่ออกเป็นต้นครับพี่เชน
ครับ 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 ใช่ครับและสำหรับคนที่น้ำท่วมปอดเฉียบพลันนอกจากกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจแล้วนะครับคนทั่วไปก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับต้องระวังมากๆซึ่งอาจจะเกิดจากหัวใจเกิดความผิดปกตินะครับปอดบวมติดเชื้อครับหรือสัมผัสกับสารพิษหรือการใช้ยาบางชนิดเนี่ยก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องได้ครับผ็ม
ครับ ครับ ก ต้องระวังกันนะครับผมส่วนอาการน้ำท่วมปอดเฉียบพลันนะครับนอกจากจะอันตรายด้วยภาวะอาการของมันแล้วเนี่ยก็จะอันตรายมากขึ้นอีกนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีอาการแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นนะครับมีน้ำในเยื่อ
ครับ
ช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับหรือว่าตับคั่งน้ำและบวมนะครับก็คือจะมีภาวะอาการบวมนะฮะแล้วก็แขนขาของคุณก็จะมีอาการบวมเป็นต้นด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นภาวะน้ำท่วมปอดเฉียบพลันเนี่ยต้องรู้ให้ทันนะครับต้องหมั่นศึกษาแล้วก็สังเกตตัวเองเพื่อจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะครับต้องสังเกตอาการมากๆเลยส่วนอาการนี้ก็จะมีตามนี้เลยครับหายใจไม่อิ่มอย่างรุนแรงรู้สึกหอบอันนี้ต้องไม่ใช่หอบธรรมดามันต้องหอบแบบเหมือนจะจมน้ำใช่ครับแล้วก็หายใจมีเสียงก็คือพูดง่ายๆหายใจลำบากนั่นแหละครับ
นะครับ ครับ ครับ เหนื่อย ใช่แล้วนะครับผมหรือว่าคุณมีอาการแบบว่ากระสับกระส่ายนะครับผมสับสนวิตกกังวลนะครับหรือว่าไอมีเสมหะเป็นฟองสีชมพูหรือว่าสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจอยู่แล้วเนี่ยอยู่ๆเกิดเจ็บหน้าอกขึ้นมาหรือว่าเกิดหัวใจเต้นเร็วนะครับหรือว่าใจสั่นเนี่ยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยเลยครับ
ครับ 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 ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาต้องบอกจริงๆว่ามันดูน่ากลัวดูรุนแรง ซึ่งภาวะน้ำท่วมปอดเฉียบพลันเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้นะครับและแต่ว่าที่จะพอจะทำได้บ้างก็คือฉีดวัคซีนครับป้องกันปอดบวม หรือวัคซีนป้องกันไข้หวัดนะครับหรือควบคุมความดันโลหิต แล้วก็คอเลสเตอรอลในเลือดครับ
ครับผมหรือว่าจะเป็นการควบคุม ลดความเสี่ยงนะครับไม่สูบบุหรี่นะเพื่อไม่ให้ปอดได้รับสารพิษเพิ่มนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดของเราในวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย แล้วก็เว็บไซต์พบแพทย์ .com ครับ
นั่นก็คือเรื่องของรักสุขภาพ 360 องศา เราก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ มันตรวจเช็คร่างกายของตัวเองนะครับ เพื่อจะได้มีสุขภาพดีๆกัน
ใช่แล้วครับพี่เชน
และตอนนี้ครับเราอยู่กับโชว์ครับศึกเปิงมางไทยสากลหมู่บ้านสองคลองจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งวันนี้ได้รับไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับผมกับรายการ 360 องศานิวโชว์นะครับทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดี เวลา 10:30 น.ถึง 11 น.นะครับทางช่อง 9 หมายเลข
30 กับรายการ
360 องศานิวโชว์
สวัสดี
ครับ